พอดีผมได้มาดูไซต์งานที่ช้างเผือกครับ พี่น้องสนใจก็มาดูงานพื้นใช้ ISOWALL ครับ ตอนนั้นตอนเอาขึ้นไป ก็ถือว่ายุ่งยากใช้ได้เลยเหมือนกันคราวแล้วก็คือขึ้นจากตัวนี้เลย ส่งไปชั้นชั้นสามนี่เลยนะ ที่ช่างๆกำลังทำงานอยู่นะใช้รถเครนครับ กว่าจะขึ้นได้ก็ทุลักทุเลใช้ได้เลย พื้นเป็นพื้น ISOWALL ครับ พื้นที่ก็กว้างใช้ได้อยู่เลย ก็กว้างประมาณสิบ สิบเอ็ด เมตรเนาะสองช่องเสาเนี่ยและยาวประมาณประมาณ สิบสอง สิบสาม เมตรนะครับนี่ครับนี่ที่ผมเหยียบนี่คือพื้นนี่ฟังเสียงนะ โทษทีนะครับที่ถ่ายเท้า นี่ครับแผ่น การเดินครับแผ่นที่เราใช้ หนาสี่นิ้วครับพื้นตัวนี้อันนี้คือเศษแผ่นที่ที่เหลืออยู่ครับจะมีพลาสติกห่อไว้อยู่ครับช่วงนี้ยังไม่ได้แกะเพราะว่างานงานยังไม่เสร็จดีเนาะใช้งานยังกำลังทำงานก่อสร้างกันอยู่ตอนนั้นเราเอาขึ้นทางช่องนี้ครับตอนส่งนั้นขึ้นจากช่องนี้มาพื้นที่ทั้งหมดที่ ติดตั้งครับเอามาพาดวางนี่เลยเนี่ยครับนี่เราใช้อลูมิเนียมนี้ครอบอีกทีหนึ่งครับนี่ตัวนี้หนูน้อยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอาวิ่งเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลยเนี่ยวิ่งมาเลย เนี่ย เสียงเป็นไง <laughs> เออนี่ครับผมจะเดินให้ดูนะ นะครับนี่ พื้นนี้เลย นี่ครับแผ่นนี้ครับที่ใช้ หนาสี่นิ้วนี้ตัวเนี้ย ที่ทำตรงพื้นนี้ครับ เดี๋ยวผมเดินดูให้ดูนะ วิ่งเลย ต้องแข็งแรงครับ ฟังเสียงครับ ตอนนี้ผมลงมาชั้นล่างใต้ใต้ท้องแผ่นในสวอเมื่อกี้ที่ถ่ายทำอยู่ครับใต้ท้องใช้เหล็กระยะห่างประมาณแปดสิบครับนี่ระยะห่างประมาณแปดสิบข้างๆก็เป็นคานปูนครับ ทั้งหมด เป็นสามล็อกนี้เลย ให้เห็นกันจะๆเลยนี่ครับว่าความทนทานการวางเหล็ก แบบไหนยังไง ช่องเสานี่ประมาณสี่เมตร สามช่องความยาวนี่สิบเอ็ดเมตร นี่ครับเราใช้ความยาวของแผ่นยาวประมาณสิบเอ็ดเมตรเนี่ยพาดพาดเลยครับเนี่ยครับก็พาดยาวตามนี้เลยทั้งหมด สิบสองแผ่นความหนาของโฟมสี่นิ้ว density สองปอนด์ครับโฟมที่ครับในงาน ISOWALL ท่านใดมีความรู้ด้าน ISOWALL ก็มาช่วยกันให้ความรู้แบ่งปันผู้คนเราเนาะพี่น้องเราหรือ เอฟ ซี ทุกคนมาเพื่อต่อยอดให้งานง่ายขึ้นประหยัดต่อยอดธุรกิจได้เร็วขึ้นธุรกิจสมัยนี้นะครับต้องไวปลาเล็กกินปลาใหญ่ครับ <laughs> ผมเชื่อว่า ISOWALL ถือว่าตอบโจทย์อย่างหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้ข้อมูลอะไรสนใจสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ครับน้องท่านใดที่เป็นช่าง ISOWALL หรือทำงานเกี่ยวกับด้าน ISOWALL มาก่อนก็คอมเมนต์มาช่วยกันตอบให้กับลูกค้าได้นะครับเราช่วยกันครับงาน ISOWALL เพื่อว่าทุกคนจะได้เอาไปใช้งานกันให้ถูกต้องแล้วก็ประหยัดค่าแรงค่าใช้จ่ายต่อยอดธุรกิจกันได้ทุกคนทุกฝ่ายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ